สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งต้นโทะเนาะจ้ะ หรือลูกโทะเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ต้นมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถืกน้ำฝนไปเนาะจ้ะ กำลังออกดอกงามเลยจ้ะนี่ นี่ ดอกเริ่มมีแล้วจ้ะ นี่จ้ะหมากมัน หมากมัน สิพามาเบิ่งหมากลูกโทะเนาะจ้ะ หมากโทะ นี่ หมากสุกกินได้เนาะจ้ะ รสชาติมันก็สิหวานๆ เนาะจ้ะ นี่ เป็นผลไม้ที่มีอยู่ภาคใต้เนาะจ้ะ ภาคอีสานเราบ่รู้ว่ามีบ่เนาะค่ะ เพราะว่าบ่รู้คือกันว่ามีบ่ บ่เคยกินพร้อมเนาะจ้ะ เพราะว่าเห็นคนที่อยู่แถวนี้เขาเจ้าบอกว่ามันกินได้ แล้วก็ยามมันสุก ลูกมันสิเป็นดำๆ เนาะจ้ะ แล้วก็สิมีรสชาติหวานเนาะจ้ะ ก็มารอเบิ่งตอนมันสุกกินได้ว่ามันสิหวานคือจั่งเพิ่นเว้าบ่เนาะจ้ะ นะ ผู้ใดเคยกินเม้นมาบอกแหน่เด้อจ้าว่ามันเป็นรสชาติจั่งใดเนาะจ้ะ แซ่บบ่เนาะจ้ะ บ้านไผมีบ่ บ้านผู้ใดมีก็บอก เม้นมาบอกแหน่เด้อจ้ะ ภาคอีสานบ้านเรามันมีบ่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกบอีกรอบเนาะจ้ะ กำลังโผล่หัวขึ้นมา แต่ว่าต้องย่างค่อยๆ เด้ ขึ้น ขึ้น โอ้ย หัวกบเลยอะ พู้นนะ นี่มาเบิ่งต้น ก็ถั่วทั้งหมดเนี่ย ถั่ว ต้นถั่วบราซิลนะจ๊ะ ปลูกไว้เพื่อรักษาหน้าดินเนาะจ๊ะ บ่ให้มันแห้งเนาะ
กบตัวใหญ่
หลายโตอยู่เด้กบอะ นั่นน่ะ เห็นตามันบ่ นั่นมันมุดลงไปละ อันนี้ถั่วบราซิลปลูกไว้เริ่มขึ้นแล้วนะจ๊ะ นี่ๆ เริ่มขึ้นมายงมาแยงแล้ว แต่ว่าก็ต้องถอนหญ้าให้มัน เพราะว่าถ้าหญ้าเกิดหลายมันก็สิบ่ค่อยเกิดเนาะจ้ะนี่ นี่ นี่น้ำเต็ม นู่น ตัวเฝ้าสวนนั่งชมวิว สีขาวๆ นั่นนะจ๊ะ นอนชมวิวอย่างสบายใจค่ะ วิวสวยงามมากเลย <laughs> นี่ หันหน้ามา <laughs>